สวัสดีครับ สวัสดีครับพระเอกวิทย์เต้ยลาผมถ่ายจบเลย
ป๋าไลฟ์สดเหรอหรือว่า
ไม่ใช่เดี๋ยวลงคลิป ไม่ติดลิขสิทธิ์มั้งนะ ไม่ติดหรอกผมเคยลงแล้วไม่ติด ดีครับ
ตกใจ ว่าไอ้เนี่ยรูปหนึ่งไอ้
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณน้องหลายๆสวัสดีช่องป๋ามดด้วยครับนะครับสวัสดีช่องน้องต้นด้วยนะครับขอบคุณ คือทุกช่องนะครับ
พี่สาวสกล พี่หยา โอเคครับ อีหยังเป็นอีหยังถึงล้มในบนเวที เป็นอีหยังจ้าน้องฝ้าย
ป่ามดหนูส้นรองเท้าหัก
จ้า จะโดดขึ้นไปช่วยอยู่แล้วแต่เห็นมีคนช่วยแล้ว
โอ้ยอย่าว่ากระโดดขึ้นมาถอป่ามดอ่ะ
<laughs> ไม่เพราะเห็นคนพยุงเยอะแล้วเลยไม่อยากจะ
ไม่ใช่แก้มกับฮับพระท่านมีแก้มทั้งรางผุน บักเอกก็ยืนหัว บักเอกยืนหัวบักเอกอภิวัตยืนหัวใคร แม่ มาสั่นบักเอกแม่ มาสั่น แม่แล้วก็ยกนิ้วโป้งแม่
กลับเลยป่ะวันนี้
กลับค่ะปามดขาเรากลับปามดกลับไปนอนบ้านแพงใช่ไหมเดี๋ยวหนูกลับไปนอนหอที่ขอนแก่น
ใช่ใช่ โอเคนะโชคดีนะน้องฝ้ายที่รัก
เดี๋ยวพวกพี่ตาเขาชวนไปกินโอชิเนะนะตอนเย็นน่ะ
ที่ไหน
อาหารญี่ปุ่น
ใครชวนนะ
พี่ตา
ได้
ชวนเขาไปกินแบบพาร์ตี้เบาๆโอ้ย แล้วรองเท้าส้นแหลมน่ะมันยืนบนพื้นหญ้าไม่ได้
ก็ ส่งเฟซให้สายใยกันนะบอกสายใยกี่ว่า
พี่กินร้านเหรอ
อ่ะ
พี่กัดร้านใช่ปะ
อ่า
มันเป็นบัฟเฟ่ต์เหรอ มันเป็นบัฟเฟ่อาหารญี่ปุ่น
ไอ้ตาต้าฮะตาต้าฮะ ตาต้าฮะ
ใช่แกชวน แกบอกว่ากว่าเราจะว่างกว่าเราจะได้กินอะไรดีๆ
เดี๋ยวว่าอีกที ได้โอเค
ชวนไปกินด้วยกัน
โอเคจ้ะ
มามดกับพี่สุไปด้วยกันนะ
โอเค อ่ะตับ ผู้จัดการมันต้องทุกอย่างต้องอย่างนี้ พี่ตับครับพี่ตับ อ๋อเจ้าเงาะจ๋า โอ้โหพระเอกสุดยอดเนี่ย
สวัสดีอรุณสวัสดิ์
สง่าดีมีสง่าบุคลิกดีพระเอก โบ้ของเรานะครับนี่
ชมทุกเช้าเลย เติมกำลังใจให้ทีมงานคือป๋ามดเนี่ยแหละ ชมทุกคนเลย
ไม่ใช่มันดีจริงๆของดีมากเลย
ดีใช่ไหมครับ
โบเนี่ยคือเป็น บุคลิกดีเสียงดีไอเสียงเนี่ยมันร้องสุดเสียงดีนะเพลงเนี่ยที่ขึ้นเนี่ย
เมื่อกี้ใช่ไหมครับ ชาติหน้าใช่ไหมครับ
ที่ โอ้โห มันทางของโบเลย
ขอบคุณครับ
แล้วโบแบบ ลำคออะเป่งเป่งเป่งแบบสุดๆไงมันได้อารมณ์
เต็มเสียงใช่ไหมครับ
เปล่งเสียงเลย มันเป็นเพลงที่มัน
วันนี้ก็ได้พักแล้วได้พักเสียงพักอะไรจะได้
ใช่ใช่
เติมพลัง แต่ว่ามีโชว์ใหม่
ใช่
จะได้เข้าซ้อมเย็นนี้ครับ
เย็นนี้เลยป่ะ
ใช่
เย็นนี้
ใช่ครับ
โอเคโชคดีนะพระเอกโบครับดูครับนี่ครับแฟนคลับ
หลายคนโอเคครับเจอกันครับผมสาธุ
FC เหนียวแน่นครับพระเอกรูปหล่อของเราสวัสดีครับ
สาธุ
สวัสดีครับพี่ช้าง
ก็เอาไปเป็นพระเอกนะครับผมฮะแต่เพิ่นบ่อยากออกฉาก
หล่อเนี่ยพี่ช้างหล่อนิดเดียวแต่หล่อคือสุดคืออาจารย์แม็กกี
แมนแมน
้
คนนี้ใช่ไหม
คนนี้เลย
เอาหมดที่
คนนี้แหละ
ล่ำนี่โอ้ย
ไปไหน
บ่ต้องห่วงเลย
ตึมๆเลยเดี๋ยวลงไปหา
อาจารย์
วายตาม
หน่องกัน
ฮะ
เลยเดี๋ยว
อาจารย์
ครับ
สวัสดีนะ
คุยโทรศัพท์อยู่คุย
โอเคอ๋อคุยโทรศัพท์
เรื่องธุระอันคีย์บอร์ดพังครับผม
โอเค นะ
ขอบคุณป๋ามดด้วยนะครับ ป๋ามดอยู่ยาว
อยู่ให้ได้ก่อน
อยู่ได้
บอสยังบอกอยู่ให้ได้ก่อนนะป๋า
ก่อน ว่าป๋ามดอยู่ยาวสุดสายอยู่ยืน
อยู่ให้ได้ก่อน เดี๋ยวเข้ามาช่องนางเอกสุสายใยหน่อยดิ สวัสดีครับ สวัสดีครับเรียบร้อยแล้วเหรอครับเจ้านาย เรียบร้อยแล้วครับผมขอไปเที่ยวแล้วครับ เต้นดีจังเลยนะหน้าเวทีมันต้องได้อารมณ์แบบเนี้ย น้องสุ
จัก คือหาวเทบุ
นะ อะไรนะ
คือหาวเทบุสงสัยสิได้เงินบ่จัก คือหาวเทบุสงสัยสิได้เงินบ่จักนึกว่าไปกินยาบ้ามาเบิดคืนน่ะโลด
จริงป่ะ
หลังจากที่อยากนอนแห้งๆนะ
นะ
หาวเซย หาวจังสี่ซุมื้อ
จะได้ตังค์ไง ขายที่ได้มั้ง
มันมีความรู้สึกว่าตอนนั้นเหมือนหนูจะถูกเลขอ่ะหนูมีความรู้สึกสบายใจยังไงไม่รู้
เนี่ย
สบายใจแล้วรู้สึกว่าอะไรทำอะไรก็รู้สึกอารมณ์ดีไปหมดอ่ะถูกเลขเฉยเลย
นะ นี่ขอให้ขายที่ได้แล้วกัน โอเคนะน้องสุ bye bye นะฝากช่องฝากอะไรก็ดูหมื่นกว่าช่องไหนนะที่เธอ
ป้าดหนูบ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้ว กะ ส่วนมากถ้าถ่ายก็เป็นไลฟ์สด มื้อวานหนูไปถ่ายคลิปแหม คลิปอยู่รีสอร์ทที่พากันไปพักหลายๆคนแหมช่องหนูแหม ปกติคนเบิ่ง 2,000 กว่า
พันกว่า
คลิปเดียวนะพันกว่าเออหมื่นกว่าแล้วแหม่
10,000อ่ะ
ป้าด
12,000
ถ้าเป็นจังซี่ได้คือสิดีเนาะซุมื้อ
ก็คุณ
เพราะว่า
อาทิตย์นึงจะถ่ายสักที
อาทิตย์หนึ่งทายโดนทายดูหลายเพิ่นบ่เบิ่งจ้ะ โดนโดนเก็บไว้ทายเทียนึง เพิ่นจะเข้ามาเบิ่งว่าอีหยังนอดิ
เออ
มีอะไรให้รู้หรือเปล่าวะประมาณนี้
จ้า โอเคเก็บของไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปก่อนครับ
หลายแล้วเขามาทวงว่า
อ่ะ อาจารย์สวัสดี
ย่านครับสวัสดีครับย่านตั้งแต่เฮาว่าบ่ซื้อรองเท้าใหม่อ่ะ กากเอ้ยหยังก่อนสลากก็บ่แก้ออกกัน
ดีเด้เพราะยังมาส่งข่อยก็เลยแก้ซ้ำนี่
นั่น
ของนี่ก็ติดอย่างดี
เอาครับพี่น้องนี่หลังจากที่เฮาเตยล่าแล้วหลังเวทีประมาณนี้เก็บของเข้าบ้าน พ่อกัน เข้าบ้านพ่อกันอยู่อีกหลายมืออยู่พี่น้องเชื่อที่ลงกรุงเทพ โอ้ยลืมเก็บสายไฟขอโทษทีนี้
เหลืออีกนิดนะครับผม เหลืออีกนิดนึง ก็ หลังเวที ของสาวน้อยเพชรแพง คูสะ ศรีสะเกษเดี๋ยวเราก็จะเดินทาง ไป บ้านแพงที่พัก ของเรานะฮะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเตรียมตัวไปกลับบ้านเราแล้วได้พัก ดีใจไหม โอเค ดีใจ ไป นี่ครับบรรยากาศข้างหลังสวัสดี
ว้าวสวัสดีค่ะป้า
สวัสดีจ้า
สว่างคาตาเลย
คลิปนั้นไม่ได้ลงละมันเป็นลิขสิทธิ์ที่เราคุยกันในเต็นท์นะไม่ได้ลงมันเป็นลิขสิทธิ์หมดเลย
ฮะ ลงคลิปใหม่
เนี่ยคลิปนี้อ่ะ
FC กำลังมองอยู่กำลังดูอยู่ สะของป๋ามดลำเพลิน Official อยู่ยาวคนดูเยอะอยู่แล้ว
ไม่
เหนื่อยเสียงแหบ
เออ
โดนฝนจะ เข้า 1เดือนแล้ว
แต่เวลาเล่นตลกเล่นเต็มที่นะ
เล่นเต็มที่เต็มที่
น้องเล่นเต็มที่
เต็มที่กับงานค่ะ
ใช่ใช่
เต็มที่กับงานเราทำงานเนาะ
เห็นละ ตั้งใจใช่ใช่ใช่
เราทำงาน
ครับ
เอาความทำงานของเราให้มันเต็มที่และให้มันสมบูรณ์แบบถึงมันจะอันนี้ก็เราก็
ออกมายังไงช่างไม่รู้
ค่ะออกมายังไง
แต่เราทำเต็มที่แล้ว
ค่ะ
โอเคนะน้องรัก
ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า โอ้โห สวัสดีจ้า โอ้ฮะ จ้าสวัสดีนะ สวัสดีค่ะ กระบอกเสียง กระบอกเสียงมานี่หน่อยกระบอกเสียงป๋ามด กระบอกเสียงป๋ามดนะครับคนนี้
Good morning นะคะและแล้ววันนี้ที่รอคอยก็มาถึงนะคะน้องแดนเซอร์ได้เข้าบ้านพักแล้วค่ะ
นะ
พ่อแม่อย่างนี้ค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวพี่ยังไม่รู้จักชื่อน้องเลย
อันน้องไบเออร์ค่ะ
ไบเออร์นะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะไปเข้าไปหาที่บ้านพักหน่อย
อ๋อถ้าว่างนะคะ
ถ้าว่างก็ไปเมื่อไหร่ก็โอเค
ก็คือว่าอันเปิดลังชุดออกแล้วค่ะพี่น้องว่ามันมาตายในลังชุดค่ะ
เหรอ
เมียนล้าย
อยากเอาไปซักใช่ไหม
หลังจากถือโคนมาเป็นเดือนค่ะพี่น้องค่ะก็เลยขอไปซักไปยังนะคะเนาะ
แล้วเข้ากรุงเทพ
เจอกันกรุงเทพนะคะ
เข้ากรุงเทพไหม ไปไหม
ไปค่ะ
น้องไบเออร์นะขอบคุณน้องไบเออร์อย่างสูงคลิปนี้ก็จบที่น้องไบเออร์คนสวยของเรานะคะ
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะคุณน้องไบเออร์สวัสดีครับ